มงคลข้อที่ 34 นิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมัง การกระทำพระนิพพานให้แจ้ง นิพพานคืออะไร นิพพานมีคำแปลหลายอย่าง เช่น แปลว่าความสูญ คือดับกิเลสดับทุกข์ สูญจากกิเลสสูญจากทุกข์ หรือแปลว่าความพ้นคือพ้นทุกข์ พ้นจากภพสาม นิพพานเป็นที่ซึ่งความทุกข์ทั้งหลายเข้าไปไม่ถึง อยู่พ้นกฎของไตรลักษณ์ ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีแก่เจ็บตาย ทุกอย่างเป็นสุขขัง เป็นอนิจ เป็นนิจจัง เป็นอัตตา เป็นตัวตนที่แท้จริง บังคับบัญชาได้เที่ยงแท้แน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นด้วยอำนาจการปฏิบัติธรรม มีพระพุทธพจน์ ที่กล่าวถึงนิพพานไว้หลายครั้ง เช่นนิพพานังปรมังสุขัง นิพพานสุขอย่างยิ่ง ทหารเมื่ออยู่ในหลุมหลบภัยย่อมปลอดภัยจากอาวุธร้ายของศัตรูฉันใด ผู้ที่มีใจจรดนิ่งอยู่ในพระนิพพานก็ย่อม ปลอดภัยจากทุกข์ทั้งปวงฉันนั้น ประเภทของนิพพาน นิพพานมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆ คือ 1 สอุปาทิเสสนิพพาน เรียกว่านิพพานเป็น อยู่ในศูนย์กลางธรรม กายในตัวของเราทุกคนที่ปฏิบัติมรรคมีองค์8 สามารถเข้าถึงนิพพานนี้ได้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังเป็นๆอยู่ เป็นนิพพานของพระอริยเจ้าผู้ละกิเลสได้แล้ว แต่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อบำเพ็ญประโยชน์แก่สัตว์โลกต่อไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเข้านิพพานแบบ เป็นนี้ได้เมื่อวันที่พระองค์ตรัสรู้ นิพพานเป็นนี้แต่ละคนก็มีเฉพาะของตนเป็นเหมือนหลุมหลบภัยในตัว เรามีทุกโศกโรคภัยใดๆ พอเอาใจจรดเข้าไปในนิพพาน ความทุกข์ก็จะหลุดไปหมด จะตามไปรังควานไปบีบคั้นใจเราไม่ได้ 2. อนุปาทิเสสนิพพาน เรียกว่านิพพานตาย เป็นเหตุว่างอยู่นอกภพสาม ผู้ที่หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ เมื่อเบญจขันธ์ดับ คือกายเนื้อแตก ทำลาย ตายทำลายลง เหลือแต่ธรรมขันธ์คือธรรมกาย ก็จะถูกอายตนะนิพพานนี้ดึงดูดให้ไปปรากฏที่นั่น เสวยความสุขอันเป็นอมตะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อปรินิพพานแล้ว ธรรมกายของพระองค์ก็ ไปปรากฏประทับอยู่ที่อายตนะนิพพานนี้เอง โดยมีธรรมกายของพระอรหันตสาวกอยู่ล้อมรอบ ผู้ที่สามารถทำพระนิพพานให้แจ้งได้ จะเข้านิพพานต้องเข้าด้วยธรรมกาย มนุษย์เข้าไปไม่ได้ เทวดาเข้าไปไม่ได้ อรูปพรหมเข้าไปไม่ได้ อรูปพรหมก็เข้าไปไม่ได้ ธรรมกายเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะทำพระนิพพานให้แจ้งได้ก็คือพระอริยบุคคลทุกระดับ ทั้งพระอรหันต์ พระอนาคามี พระสกิทาคามี และพระโสดาบัน รวมทั้งโคตรภูบุคคลที่ปฏิบัติธรรมจนมีกิเลสเบาบาง เกือบถึงขั้นพระโสดาบัน โดยต้องฝึกสมาธิจนเข้าถึงธรรมกาย จากนั้นเอาใจจรดเข้าศูนย์กลางกายจึงเห็นอริยสัจ และต้องเห็นอริยสัจอย่างชำนาญ พิจารณาอริยสัจซ้ำแล้วก็ซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนใจแน่นอยู่ที่ศูนย์กลางกาย จึงเห็นนิพพานได้ บางคนบางท่านอาจนึกสงสัยว่า ก็เห็นบอกว่าเข้านิพพานแล้วจะหมดกิเลส กิเลสความทุกข์ตามไปรังควานไม่ได้ แล้วตอนนี้มาบอกว่าโคตรภูบุคคล ซึ่งยังไม่ได้หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ก็เข้านิพพานได้ จะไม่เป็นการขัดกันเองหรือคำตอบคือไม่ขัดกัน เพราะโคตรภูบุคคลนั้น เมื่อเอาใจจรดเข้าพระนิพพาน ขณะนั้นก็หมดทุกกิเลสทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าว่าใจยังจรดอยู่ในพระนิพพานได้ไม่ตลอดเวลา เมื่อใจถอนออกมาก็ยังต้องมีทุกข์อยู่ เหมือนตัวของเราถ้าหากเป็นแขกรับเชิญไปเที่ยวพักผ่อนยังปราสาทใหญ่ ระหว่างที่พักอยู่ในนั้นก็มีความสุขสบาย แต่ก็อยู่ได้ชั่วคราวเพราะยังไม่ได้เป็นเจ้าของเอง เมื่อไรครบกำหนดกลับก็ต้องออกจากปราสาทมาสู้เหตุการณ์ภายนอกใหม่ ตัวของเราจะเข้านิพพานได้หรือไม่คำตอบคือได้ โดยจะต้องตั้งใจฝึกสมาธิไปจนถึงระดับหนึ่งก่อนแล้วฝึกต่อไปจนถึงเข้าขั้นธรรมกายที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้น เห็นอริยสัจและทำนิพพานให้แจ้งได้ในที่สุด ซึ่งไม่ยากจนเกินไปที่จะปฏิบัติได้ เพราะถ้ายากจนเกินไปแล้วคงไม่มีพระอรหันต์เป็นล้านล้านรูปในสมัยพุทธกาล ถ้านิพพานนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปได้พระองค์เดียว คนอื่นไปไม่ได้เลย เราจะบอกว่ายาก แต่จริงๆแล้ว มีผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ ตั้งใจฝึกสมาธิเข้านิพพานได้เยอะแยะ แสดงว่าไม่ยากจนเกินไป แต่แน่นอนก็คงไม่ง่าย เพราะถ้าง่ายเราก็คงไปตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งใจฝึกตัวเองกัน วันหนึ่งเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะทำได้ แล้วเข้านิพพานได้ ตอนนี้ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ แต่ว่ายังไม่ได้ทำต่างหาก อย่าเพิ่งไปกลัว อย่าไปท้อเสียใจว่าจะทำไม่ได้ ถ้าทำจริงแล้วก็ต้องทำได้ อานิสงส์การทำพระนิพพานให้แจ้ง 1. ทำให้จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม 2. ทำให้จิตไม่โศก 3. ทำให้จิตปราศจากธุลี 4. ทำให้จิตเกษม ญาติโยมทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกา ผู้ปฏิบัติธรรม ไฟใดเสมอด้วยราคะไม่มี โทษใดเสมอด้วยโทสะไม่มี ทุกข์ใดเสมอด้วยเบญจขันธ์ไม่มี สุขใดเสมอด้วยความสงบไม่มี ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง สังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่ง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เจริญธรรมเจริญปัญญา ขอเจริญพร